อาหุ่นทางกายตลาดโอซีมาเดอนี่เดอร์เบงเอาเดอสองสามเดือนแล้วนี่เบนมาแปลงจนไปบัได้แล้วรถเกง่งรถอย่างนั้นผู้จําเป็นผู้ต้องมาเดอผู้ดใดบัลเรื่องเดอกัเป็นกลางคืนแน้งคักลรเนี่นี่นะค่าทางก็คือว่าเสียเต็มร้อยอย่างดีแล้วมาให้เที่ยวทางสิกระิโพดบ้านเมืองเลยรถเพรรถล่ม รถจักรถอย่างเนาะแลภัยแล้ับพี่สอบมาเด็กๆคาแลเอ,าอ้าเอามึงคาแลเอา้มามองไหมให้กดบวกปุ่มระเบิดตอนสงครามมึงที่ไหนนี่มุมแม่นนครหลวงระบอเป็นเองเป็นให้น้อยเดียวนังน้ำมาแปลงกับสิบว่ได้บอกปล่อยเที่ยวสี่สามเดือนละหน่วยงานไดครับพี่สอบมาแปลงเลยเด้อเจ็ดใจคนเที่ยวแด้ คารองคาทางก็เสียแล้วใชมาแปลงรถย้อนทางอยู่นี่อีกวะัมไม่ตกมาเลยปล่าอู้ยตุ่นแล้วเนาะตายตายตาลมไม่เราคว่ำลงหันลงเก็บซอยแล้วโอ้โหเห็นน้ำเกิดอย่างนั่นเดอ้อนี่เดอ้อโมเมนว่าประจกประจานเนี่ยอันนี้ได้เอาความจริงมาเป้าได้แลาวสำนีล่ะ